ยังอยู่กันที่จังหวัดพังงาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะท่านก็ได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมฟาร์มของเกษตรดีเด่นแห่งชาติสาขาเลี้ยงสัตว์ประจำปี 2566 แล้วก็มีการพบปะกับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ไข่ไก่อารมณ์ดีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ นายเอกรัฐลี่เส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมคณะค่ะก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมฟาร์มของเกษตรดีเด่นแห่งชาติสาขาเลี้ยงสัตว์ประจำปี 2566 ก็ไปพบปะกับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ไข่ไก่อารมณ์ดีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาณฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีใช่ไหมสวนลุงวุฒิตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับเกษตรดีเด่นแห่งชาติแล้วก็กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กันค่ะ
ครับ ครับนายวุฒิศักดิ์พรหมแก้วเรือลุงวุฒินะครับเกษตรจังหวัดพังงาเนี่ยแกเป็นเกษตรกรที่ดีเด่นแห่งชาตินะครับสาขาการเลี้ยงสัตว์ประจำปีนี้ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระหรือไก่ไข่อารมณ์ดีในส่วนปาล์มน้ำมันลักษณะเป็นการทำเกษตรผสมผสานปลูกผักปลอดสารพิษผลไม้และก็ส่วนกาแฟออร์แกนิกนะครับด้านหน้าความมีการจัดแบ่งเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวมีร้านอาหารและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นอกจากนี้นะครับลุงวุฒิยังเป็นผู้นำรวมกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่สัตว์ปีกอารมณ์ดีของอำเภอคุระบุรีด้วยนะครับมีสมาชิกตั้ง25 รายทางนี้จังหวัดพังงาก็ได้มอบประกาศเกียรติคุณยกย่องเกษตรดีเด่นนะครับหน้าแก่เกษตรกรแห่งชาติดีเด่นพร้อมทั้งแสดงความยินดีกับนายวุฒิศักดิ์พรหมแก้วด้วยนะครับที่ได้รับประกาศเกียรติคุณยกย่องเกษตรดีเด่นแห่งชาตินั่นเองครับ
นี่ถ้าเรากินไข่จากไก่นั้นเราน่าว่าอารมณ์ดีกันนะ
อารมณ์ดีนะครับตอนไก่อารมณ์ดีนี่เขาจะกินผักนะ กิน เขาเรียกอะไรอาหารออร์แกนิกด้วย
ค่ะ